แลนด์ด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กับผม chaizdieครับ ก็นี้ทาง Line Ranger ได้ปล่อยตัว แปด ดาวตัวใหม่มาครับ พร้อมกับอีเวนต์เพิ่มโอกาสได้รับ Ranger สองเท่าครับ ก็ รออดใจไม่ไหวครับ ก็ต้องมาสุ่มกันให้ดูครับ เปิดกดเข้ากาชาไปเลยครับ อ่ารอนิดนึงอ่ะเสร็จแล้ว นี่ครับ ตัวใหม่เป็นซุนหงอคงกับไอปากเป็ดครับอ๋อ กดเข้า หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรครับ คุณต้องการจะสุ่มกาชาไหมครับ ตกลงครับ มาครับ อีเวนต์ยังไง มา มาลองไม่กดข้ามดูครับ หมั่นไส้ครั้งที่แล้วกดแล้วได้อะไรไม่รู้ อ้าวค้างอีก อ่า มันเป็นลางครับว่าเจ็ดดาวจะมา มาครับ ดูครับ ตัวแรกเป็น อือหือ โคนี่ผู้วิเศษ ห้าดาวครับ ตัวแรกเลย อือหือ หกดาว เลเน่ โอ้ย จะดีใจดีไหมเนี่ย ตัวต่อไป เฮ้ย หกบาวทันเดอร์ โอ้โห ต่อไปครับ เฮ้ย เฮงเจีย ตัวใหม่ครับ โอ้ดีใจอยู่ครับ ก็ต่อไปครับ อือหือ โคนี่ปีศาจตัวฟรี ต่อไป อือหือ อลิส โอ้กูจะดีใจหรือเสียใจดีวะเนี่ย โอ้